สวัสดีครับทุกคนยินดีรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับผมเป้ครับทุกท่านครับคลิปนี้ผมพาเพื่อนๆกลับมาที่ร้าน Daily Refinement นะครับเพราะว่าวันนี้มี Ring Jacket เข้าใหม่นะครับเป็น Sport Jacket สามตัวแล้วก็สูทสามตัวนะครับเป็นผ้าบอลลูนใน Sport Jacket แล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าสูทรอบนี้มาเป็น Casual สูทที่เป็นผ้าลินินทั้งสามตัวเลยนะครับของ Spence Bryson ยังไงเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดู detail ของแต่ละตัวกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะนี่ครับทุกคน อันนี้เป็น Ring Jacket เอ็ม ที เอ็ม ของพ่อหวยของ Refinement นะครับ เอ็ม ที เอ็ม Jacket ก็มาแล้วค่อยๆทยอยมานะครับ เพื่อนๆที่สั่ง เอ็ม ที เอ็ม ของ Ring Jacket ไปแต่ว่ายังไม่ได้เนี่ยอย่าเพิ่งน้อยใจกันนะครับ เพราะว่าเขาค่อยๆทยอยส่งมาให้นะฮะแล้วก็ทำตามออเดอร์ผ้าตัวนี้เป็นผ้าวินเทจของ Ring Jacket เนาะเขามีผ้าเลยเขาก็ทำได้เร็วนะครับ ตอนนี้พี่โอเลือกผ้าเป็น วินเทจ Ring Jacket ไปเนาะผ้า draper ผมรู้สึกว่าพอเป็น เอ็ม ที เอ็ม แล้วด้วยความที่มันแก้ posture ปรับ detail ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ คือด้วยความที่พี่โอ posture เป็นคนที่แบบหลังมีหลังมีเนื้อหลังแล้วก็ช่วงหลังค่อนข้างเต็มอะฮะ พอเป็น เอ็ม ที เอ็ม เขาเลยปรับให้ ช่วงเนี้ยเขาเรียกว่าชิ้นตรงเนี้ย มันจะค่อนข้างหมุนมาฝั่งเนี้ยครับหมุนออกมาอย่างนี้นะครับ เวลาดูไกลๆก็เลยทำให้พี่โอดูเป็นคนที่หลังเต็ม แล้วก็ ช่วงบนท่อนบนดูเต็มดูแน่นมากขึ้นไหล่ก็ดูแน่นเต็มมากขึ้นสวยมากครับ ประมาณนี้ตัวนี้ก็รอประมาณสองเดือนครึ่งเนาะเออประมาณนี้ครับประมาณนี้ขอบคุณพี่โอครับ นี่ครับ แจ็คเก็ตที่มาใหม่ก็จะแขวนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ปึ๊บมาเริ่มตั้งแต่ตัวนี้อ่าตัวนี้ตัวนี้นี่ ก็จะเป็น sport jacket ใหม่สามตัวสามสีนะครับเป็นสีกรม ซึ่งรอบนี้ครับสีกรมที่มาจะเป็นสีกรมท่าที่ค่อนข้างจะเป็น dark navy เลยนะฮะสีเข้มกว่าตัวก่อนประมาณหนึ่งอันนี้คือตัว gen ก่อนนะครับ จะเป็นสีกรมที่สีกรมติดม่วงของผ้าดีดานะฮะก็ตัวที่ผมใส่มาก็จะเป็นตัวนี้เหมือนกันต้องบอกเพื่อนก่อนครับว่าทุกตัวที่เข้ามาใหม่เนี่ยครับเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้จนมาถึงตรงนี้เลยนะครับ เป็นโมเดล อาร์ เอ็ม เจ ศูนย์ หนึ่ง นะครับถ้าเพื่อนสามารถใส่ อาร์ เอ็ม เจ ศูนย์ หนึ่ง ตัว ก่อนๆได้สวยเนี่ยแน่นอนครับว่าล็อตเนี้ยใส่สวยเหมือนเดิมแน่นอนนะครับนะดูจาก sport jacket กันก่อนนะครับ sport jacket มาสามสีนะครับสีกรมเข้ม ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะฮะสีน้ำตาลที่ทอสลับได้ระหว่างสีน้ำตาลเข้มกับสีกรมท่าเข้มนะฮะเวลาดูไกลๆก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะ เอออันนี้ก็เป็น sport jacket ที่ใส่ได้ค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะฮะ ตัวต่อมาครับตัวนี้เป็นสีเขียวเขียวตัวนี้จะเข้มกว่าล็อตก่อนๆประมาณนึงนะ เพื่อนๆเห็นว่าตัว weave เนี่ยตัวผ้าวูที่มีการทอเนี่ยจะเป็นสีเขียวสลับกับสีเบจนะครับแต่ว่ามวลรวมเขาเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวที่เป็น dark green เลยแหละนะโทนตัวนี้จะเป็นสามโทนเข้มของกรมน้ำตาลแล้วก็เขียวนะครับก็เป็น sport jacket สามสีที่สามารถใส่ได้ตลอดใส่ได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับถ้าเพื่อนยังไม่มีสามสีนี้ก็มาลองกันได้นะฮะตัวผ้าเนี่ยครับเป็นผ้าบอลลูนนะครับเป็นบอลลูนโมเดลใหม่เนาะเป็นผ้าที่มีเฉพาะ Ring Jacket เท่านั้นนะครับเห็นว่ามี tag ที่เขียนว่า Exclusive Fabric for Ring Jacket ด้วยนะครับ Made by Ring Jacket เนาะ ผ้าบอลลูนนี้ก็คือความพิเศษเขาเนี่ยมันจะเป็นผ้าที่ไม่มีขายที่ไหนเลยครับยกเว้น Ring Jacket เพราะ Ring Jacket เป็นคนสั่งผลิต character ผ้าก็จะค่อนข้างโปร่งเบาสบายแล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะครับแล้วก็ยับยาก wrinkle resistant นะครับถ้าเพื่อนๆเคยมีประสบการณ์กับผ้าบอลลูนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะ อ่าแล้วก็มาถึงสูทครับสามสีที่มาเพิ่มนะครับ ตัวนี้มาเป็นสูทเลยนะ ก็คือแจ็คเก็ตกับกางเกงครับ เป็นสีเดียวกัน อันนี้เป็น sport jacket เนาะสามสีนี้เป็นสูทก็มีสีที่เอ่อ summer summer เลยครับ เป็นสี tobacco น้ำตาล tobacco คือน้ำตาลที่ติดส้มอมแดงหน่อยๆ ตัวนี้จะเป็นสีกรมท่านะครับ กรมท่าที่ค่อนข้างเข้มหน่อยเนาะ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นสี sage green นะครับ เป็นสีกากีที่ติดเขียวๆหน่อย สามสีนี้ก็เป็น สาม สีของลินินที่สามารถใส่ได้เป็น casual suit เลยครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะใส่สูทแต่ว่าไม่อยากได้สูทที่เป็นทางการ อยากได้สูท outdoor ใส่งานกลางวันเนี่ยครับสามสีนี้ตอบโจทย์มาก เป็นผ้าของ Spence Bryson Irish Linen นะครับ character ผ้ามันก็จะมีความมีความหนาประมาณนึงมีความแข็ง character ที่จะได้คือผ้ามันจะยับเป็นปล้องได้แบบค่อนข้างชัดแล้วก็สวยนะครับ เวลาลินิน fade ก็จะสวยเหมือนกันนะ ยังไงเดี๋ยวผมไปลองให้เพื่อนๆดูกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเริ่มจากตัวนี้ก่อนนี่ผมแอบมาแขวนไว้ละ ตัวสีสูทลินินสีเขียวๆ sage green นะครับ ตัวนี้ผมยังไม่มียังไม่เคยมีสูทสีนี้เลยนะครับ ตัวนี้น่าสนใจ ยังไงเดี๋ยวผมไปลองให้ดู ก่อนที่เราจะไปลองกันนะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดู silhouette ของแจ็คเก็ตสูทนะครับบนหุ่นกันก่อนนะ ตามสไตล์ของ ไอ เอ็ม เจ ศูนย์หนึ่ง เลยครับ เป็น silhouette ที่อิงมาจากตัว Ringmeister นะครับ เป็น full canvas ก็จะมีความเป็นแจ็คเก็ตนาโปลีนะครับ ตัวเส้นกอเนี่ยค่อนข้างสูง ก็ด้วยความที่สูทเป็นสูท casual ด้วยแหละเขาก็จะมีการเน้น accent ของพวก pick stitching ทั้งหลายให้มันดูชัดเจนมากขึ้นนะครับก็จะมีการดำตั้งแต่ขอบปกลงมาถึงชายเสื้อ นะครับดำน้ำยาวๆไปเลย บริเวณขอบกระเป๋า vaqueta ก็จะมีการดำน้ำเหมือนกันนะฮะตัวไหล่ก็จะเป็นแบบ spalla camicia นะครับสวยๆ เป็นการจับจีบของแขนที่ไม่ได้เป็นจีบขนาดนั้นนะฮะกำลังก้อมแกล้มกำลังพอเหมาะพอดี เออสำหรับตัวเนี้ยครับ จริงๆแล้วสามารถใส่เบรกแยกออกมาเป็น sport jacket หรือว่ากางเกงได้นะครับ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นผ้าลินินนะครับ ด้วยความที่ผ้าลินินมัน casual อยู่แล้วแหละนะถึงแม้ว่าตัวกระเป๋าจะเป็น jet pocket นะครับ แต่ว่ามันก็ยังสามารถหยิบมาใส่แยกได้ อย่างตัวเนี้ยไปใส่แยกกับพวกกางเกง cotton กางเกงลินิน หรือว่ากางเกงวูที่ผ้าค่อนข้างจะ casual ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมลองให้ดูดีกว่า อ่ะทุกคนครับก่อนที่เราจะไปรีวิวสูทกันนะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูลุค total look ที่ผมใส่มาวันนี้ก่อนนะครับแจ็คเก็ตก็จะเป็นนี่เลยครับ ไอ เอ็ม เจ ศูนย์หนึ่ง สีกรมท่าผ้ารีด้านะครับก็ยังมีสต็อกเหลืออยู่บ้างนะครับตัวนี้เพื่อนๆเห็นไหมว่าสีมันจะเป็นสีที่ อ่อนกว่าสว่างกว่าตัวที่มาใหม่ผ้าบรรดูนิดนึงนะครับ ก็จะมีความเป็นกลางวันมากกว่าหน่อยนึงแต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นสีที่ใส่ได้กว้างเหมือนกันนะครับกลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้เนาะตัวเสื้อเชิ้ตเนี่ยเป็นเชิ้ตของ Sun Surf นะครับอืมเป็นเชิ้ตฮาวายแขนสั้นกางเกงเป็นผ้าวูสีครีมเบจๆนะครับแล้วก็ปิดด้วยรองเท้าของบูดวงลางเงอร์นะครับเป็นกิงโกะสีน้ำตาลส้มๆนี่นะครับเป็นอีกคู่ที่ผมใส่บ่อยมากเหมือนกันทั้งหมดวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแจ็คเก็ตสูทให้เพื่อนๆดูกันก่อนแล้วก็ยังไงเดี๋ยวไป matching look ที่เป็น full suit ของลินินให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับให้ดูตัวแรกกันครับอันนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นแจ็คเก็ตสูทนะครับเป็นผ้าของ Spence Bryson ลินินสี sage green เป็นสีเขียวกากีเป็นสีเขียวอ่อนๆผม define ว่าเป็นสีมัทฉะ green แล้วกันครับน่าจะเห็นภาพกันมากกว่าก็ fitting เหมือนเดิมเลยครับเหมือนกับ ไอ เอ็ม เจ ศูนย์หนึ่ง ตัวก่อนทุกทุกทุกประการจริงๆแล้วว่าตัวเนี้ยเป็นแจ็คเก็ตสูทนะครับเป็นแจ็คเก็ตที่เป็นส่วนหนึ่งของสูทก็คือจะมีกางเกงด้วยแต่ว่าเดี๋ยวผมผมใส่ให้เพื่อนดูก่อนว่าจริงๆแล้วมันสามารถใส่แยกได้นะครับสำหรับลุคเนี้ยกับแจ็คเก็ตสีเนี้ยผมว่าก็ไปได้เหมือนกันด้วยความที่แจ็คเก็ตมันเป็นโทนเดียวกันกับกางเกงแต่ว่าคนละเฉดกันนะค่อนข้างใกล้เคียงกันแหละแต่ว่าก็ก็พอไปวัดไปวาได้นะพอแถไปได้อยู่สำหรับลุคนี้ใส่สบายขยับตัวสบายเหมือน ไอ เอ็ม เจ ศูนย์หนึ่ง ตัวก่อนๆเลยนะครับถ้าเพื่อนใส่ตัว ไอ เอ็ม เจ ศูนย์หนึ่ง ได้เนี่ยแน่นอนว่าใส่ได้แน่ๆครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนกางเกงมาให้ดูนะครับว่า feeling สูททั้งตัวจะเป็นยังไงเนาะ นี่ครับทุกคนเป็นยังไงบ้างอันนี้คือเป็นสูททั้งชุดแล้วนะครับผมว่าตัวเนี้ยเป็นอีกสีหนึ่งที่ผมชอบมากเลยแล้วก็ผมยังไม่มีนะครับเป็นอีกโทนสีหนึ่งในเฉดของสีเขียวน้ำตาลที่มันสามารถ ใส่ได้ค่อนข้างบ่อยบ่อยมากๆใส่ง่ายด้วยนะครับคือถ้าดูกันแบบเฉพาะเป็นตัวสูทที่แขวนอยู่บนไม้แขวนนะผมอะคิดว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นสูทที่เอ๊ สีมันอ่อนจังเลยมันจะดูใส่ยากไปไหมอะไรเงี้ยต้องมาลองกันนะครับพอลองแล้วอะเท่ว่ะชอบชอบผมชอบมากนะครับ กางเกงของริงนะครับอ่าลืมพูดถึงเลยนะครับเป็นอีกเรื่องนึงที่เรายังไม่เคยพูดกันคือกางเกงของ ring jacket ที่มาในสูทตัวนี้กางเกงก็เป็นกางเกงเอวสูงเลยครับตัวนี้มีการปรับ pattern ใหม่โดยการ work กันระหว่างคุณอากิกับคุณต่อนะครับเอวสูงเป็นจีบคู่นะครับ double reverse pleat นี่หนึ่ง สองผมใส่ไซส์ห้าสิบสองเนาะกางเกงถ้าเป็นตรงไซส์ก็ระดับของ waistband เนี่ยอยู่ตรงสะดือพอดีเป๊ะเลย fitting silhouette ก็จะมีความจริงๆแล้วก็ค่อนข้างจะเป็น modern fit นะครับคือ silhouette จะดู taper ลงมาที่บริเวณขาให้ดูตรงนี้ดีกว่าแต่ว่า ช่วงต้นขาช่วงขาหลังเนี่ยค่อนข้างจะ roomy ช่วงขานี่ขยับได้สบายเลยนะโอเคเลยแต่ช่วงเอวของผมเนี่ยอาจจะแน่นไปหน่อยนึงเพราะว่าผมเป็นคนมีพุงนะจริงๆก็สามารถปรับเพิ่มบวกลบขยายช่วงเอวได้นะครับแต่ว่าสมมติเพื่อนๆใส่แจ็คเก็ตไซส์ห้าสิบสองแต่ว่ากางเกงไซส์ห้าสิบสี่เนี่ยน่าเสียดายนะครับที่ตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะ swap กันได้เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยต้องมาลองกันนะครับว่า fitting เนี่ยเข้ากับตัวเราหรือเปล่าทั้งตัวเลยแต่โดยรวมผมว่าถ้าใส่สวยคือจัดได้เลยนะด้วยความที่ตัวสูทเนี่ยราคา สามหมื่นหกพัน บาทสำหรับสูททั้งตัวราคานี้ได้เป็น full canvas แล้วก็ Silhouette ได้อย่างนี้แล้วก็งานได้ประมาณนี้ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าตัวเนี้ยถ้าซื้อไปแล้วจะใส่กับ occasion ไหนได้บ้าง ด้วยความที่สูทเป็นลินินนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สีเป็นสีอ่อนเนี่ยเหมาะกับ occasion ที่ค่อนข้างจะ casual เลยครับหรือว่าจะไปงานที่มีความเป็น outdoor ช่วงกลางวัน ถึงแม้ว่าผ้าจะเป็นแบบผ้าที่ casual ฮะแต่ว่าด้วยความที่เป็นสูทนะครับก็ยังทำให้เราสามารถใส่ไปงาน outdoor ได้ไม่มีปัญหานะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนมาเป็น sport jacket แล้วนะฮะตัวนี้เป็นผ้าบอลลูนของ Ring Jacket นะครับเป็นผ้าที่ Made Exclusive โดย Ring Jacket เท่านั้นนะครับนี่จะมี label ติดอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวเข้มๆเป็นหนึ่งในแจ็คเก็ตสีที่ matching ได้หลากหลายมากนะครับ ใส่สบายเหมือนเดิมนะครับ silhouette เหมือนเดิมกระเป๋าเป็น patch อย่างนี้ผมชอบโทนสีประมาณเขียวๆน้ำตาลแล้วก็กางเกงสีอ่อนเนี่ยจะเป็น combination ที่ผมชินเป็น combination สีที่ผมชินแล้วก็ชอบใส่แบบนี้นะสำหรับเพื่อนๆที่มีแจ็คเก็ตสีกรมแล้วนะครับแต่ว่าอยากได้แจ็คเก็ตที่ มีความเป็นทางการแต่ว่าสนุกเพิ่มขึ้นมาสักหน่อยนึงเนี่ยแจ็คเก็ตสีเขียวสีเขียวเข้มแบบเนี้ยก็จริงๆตอบโจทย์เหมือนกันนะครับจะได้เปลี่ยน mood จากสีกรมเข้มๆมาเป็นสีเขียวเข้มๆบ้างก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะฮะแต่ก็ยังมีความเป็นทางการที่ใช้ได้อยู่เหมือนเดิม อ่ะนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูข้างในนะครับของตัว Sport Jacket เนาะก็จะเป็น half lining นะครับ half lining อันนี้คือผมพลิกกลับด้านให้เพื่อนๆดูกันนะครับน่าจะดูกันง่ายกว่าเนาะก็อันนี้คือช่วงปกนะครับตัวนี้ก็จะเป็น lining ข้างในนี่ครับด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเห็นว่า ไม่มีการใส่ lining บริเวณตั้งแต่ช่วง หลังล่างจนมาถึงปลายแจ็คเก็ตนะครับก็จะทำให้เราสามารถเห็นโปร่งๆเห็นไหม เห็นมือผมไหมนี่มันก็จะโปร่งๆระบายอากาศได้ดีนะครับด้วยความที่เป็นผ้าบอลลูนด้วยเนี่ยก็เลยยิ่งทำให้ มันระบายอากาศได้ดีมากขึ้นเออเนี่ยรูระบายอากาศของตัวผ้าเนี่ยสามารถเห็นนิ้วผมได้ชัดเจนเลยนะเห็นไหม ยังไงก็ใส่สบายแน่นอนนะครับผ้าเด้งๆมีความคล้ายคลึงกับ hopsack นะครับตัวนี้ผมลองให้ดูอีกทีนึงนะครับตัวนี้เป็นสีกรมท่าเข้มๆนะครับจะมืดกว่าตัวก่อนหน่อยนึง อ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดูเลย นี่ครับทุกคนตัวนี้จะเป็น อีกสีหนึ่งนะครับของเฉดกรมท่าที่ปึ๊บ ค่อนข้างเข้มมืดเลยนะครับเป็น dark navy น่าจะเป็นโทนสีที่เข้มที่สุดของ อาร์ เอ็ม เจ ส่วนหนึ่งที่เคยมีเข้ามาขายที่นี่แหละก็มาด้วยผ้าใหม่ครับผ้าบอลลูนเหมือนกันรึด นี่ฮะ ก็ผ้าตัวนี้จะมีความโปร่งที่โปร่งมากๆนะครับใส่สบายแน่นอน สีเนี้ยเอาจริงๆถ้าถ้าดูไกลๆเพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นสีดำด้วยซ้ำผมว่าโทนเนี้ยมันคือโทน Midnight Blue แหละครับมันเป็นสีกรมที่เข้มที่สุดเข้มมากๆไม่ดำนะแต่ว่าเป็นกรมที่มืดเป็นสีที่ผมรู้สึกว่าถ้าผมซื้อไปใส่เนี่ยผมจะเอาสีเนี้ยไป matching กับกางเกงที่สีแบบนี้ครับสีค่อนข้างสว่างเลยอะเพราะว่าด้วยความที่แจ็คเก็ตสีเขามืดแล้วอะถ้าเอาไปใส่กับกางเกงสี เทาเข้มเนี่ยมันจะตีกันไปหน่อยนะครับต้องหากางเกงที่สี contrast ออกมาอย่างเช่นสีน้ำตาลกลางเทากลางสีเทาสว่างอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับอย่างลุคนี้ก็เป็นอีกลุคหนึ่งที่ผมจะใส่กับแจ็คเก็ตตัวนี้ให้ contrast มันมันค่อนข้างชัดหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลืนกันไปหมดถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบสีกรมอ่ะแล้วก็อยากได้กรมที่เข้มที่สุดของกรมแล้วอะฮะตัวนี้แน่นอนเป็นเฉดสีกรมท่าที่มีความ formal ที่สุดสีหนึ่งนั่นแหละนะครับตัวนี้จะใส่ไปงานไหนได้บ้างใช่ไหมจริงๆแล้วก็ไปได้เกือบทุกงานแต่ว่าถ้าผมใส่เองฮะส่วนตัวนะ ผมจะใส่ไปงานกลางคืนฮะเป็นงานกลางคืนแบบ outdoor ด้วยผมจะไม่ใส่ไปงาน indoor เพราะว่า texture ผ้าตัวเนี้ยผมให้ดูกับแสงน่าจะชัดเป็น texture ที่ทอแบบเหมือนกับ hopsack อะเนาะมันทอเป็นลายที่ค่อนข้างโปร่งแล้วก็ดูเบาๆสบายเพราะฉะนั้นเนี่ย งานที่เป็น outdoor กลางคืนน่าจะเหมาะสมมากกว่านี่หลายคนอาจจะสงสัยอีกว่าอ้าวเงี้ยถ้าไปใส่เป็นงาน indoor กลางคืนจะใส่แบบไหนดีผมอาจจะเลือกผ้าที่มีความ เรียบมากกว่านี้หยาบน้อยกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวผมนะให้เพื่อนๆได้ลองพิจารณากันนะครับแต่ว่าถามว่าใส่ไปงานกลางคืน indoor ได้ไหมตัวนี้จริงๆก็ได้นะครับได้เหมือนกันไม่มีปัญหาเลยนะใส่เป็น business casual look แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ อ่านี่ครับผมมาเทียบสี ระหว่างตัว ไอ เอ็ม เจ ตัวใหม่ที่เป็นสี Dark Navy กับตัวกรมตัวก่อนนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าโทนสีเนี่ย diff กันประมาณสองเฉดเลยนะฮะตัวใหม่เนี่ยจะมืดกว่าค่อนข้างเยอะขณะที่ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินติดม่วงนะครับเห็นไหม อ่าก็มาลองกันได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ ทุกตัวก็มีให้ลองนะครับทั้งสองเฉดเลยนะฮะ อ่านี่ครับ sport jacket ตัวสุดท้ายนะครับสีน้ำตาลนะฮะ คือพอใส่มาจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าก็ไม่ได้มืดเหมือนที่แขวนนะครับตอนแขวนรู้สึกว่าจะมืดกว่านี้นะ แต่พอใส่จริงๆแล้วอ่ะผมว่ามันมีความเป็นน้ำตาลช็อกโกแลตต้องบอกเลยเพื่อนๆว่าถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบ sport jacket ที่โทนสีมืดเนี่ยรอบนี้มาครบทุกสีเลยนะสีกรมสีเขียวสีน้ำตาลที่ค่อนข้างเข้มเป็นน้ำตาลช็อกโกแลตอะสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูเส้นในใกล้ๆนะครับจะเห็นว่าเป็นสีน้ำตาลเข้มทอสลับกับสีน้ำตาลที่อ่อนลงมานะครับทำให้มวลรวมเนี่ยพอใส่แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลเลยนะครับ ตัวนี้ถามว่ามีความ formal ระดับไหนนะครับจริงๆผมว่า สูสีกันเลยนะครับระหว่างทั้งสามตัวแต่ว่าถ้า formal สุดแน่นอนว่าต้องเป็นสีกรมท่าเข้มนะครับตัวนี้ก็จะมีความ casual ที่เพิ่มขึ้นมานิดเดียวใส่กับกางเกงสีเทา กางเกงสีน้ำตาลกางเกงสีอื่นๆได้หมดเป็นสีที่ใส่ง่ายมากอีกสีหนึ่งเลยเพื่อนๆหลายคนเนี่ยกลัวสีน้ำตาลกันนะครับเพราะว่าสีน้ำตาลเป็นหนึ่งในเฉดสีที่ถ้าเลือกมาไม่เข้ากับ skin tone แล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นสีที่ทำให้เราดูมีความภูมิฐานที่มากกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะฮะผมใช้คำไหนดีวะเออประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าสีนี้ยังเป็นสีน้ำตาลที่ดู ให้ mood ที่คล้ายกับตัว sport jacket สีกรมท่าเข้มเลย proportion กำลังดีเลยผมใส่ให้สองนะครับยาวโอเคเลยปกติผมจะใส่ ring jacket แล้วมักจะสั้นไปแต่ว่า ไอ เอ็ม เจ ศูนย์หนึ่งเนี่ยผมใส่ได้พอดีมาก proportion ทุกอย่างลงตัวต้องมาลองกันนะครับจะได้รู้ feel ว่าเป็นยังไงนะ อ่ะมาถึงตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นแจ็คเก็ตที่อยู่ในสูทนะครับ เป็นสี Tobacco Brown สำหรับเพื่อนๆที่กำลังตามหาสูทลินิน casual นะครับใส่สบายๆ ก็มาให้เพื่อนๆได้ลองได้ซื้อกลับบ้านกันแล้วนะฮะ เออลืมบอกราคาเลยนะครับสำหรับตัวสูทเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ ได้ทั้งแจ็คเก็ตทั้งกางเกงเลยนะสำหรับ sport jacket ทั้ง สาม ตัวที่ผ่านมาเนี่ยก็จะราคา สองหมื่นแปดพัน บาท เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะอย่างนี้ Tobacco Brown เนี่ยมันจะซ้ำกับตัว บี เอ็น Taylor หรือเปล่าใช่ไหมผมให้ดูนะครับ บี เอ็น Taylor อยู่นี่ฟึบนะอันนี้คือ บี เอ็น Taylor สี Tobacco Brown นะเพื่อนๆเห็นว่าโทนสีอะ บี เอ็น Taylor จะสีอ่อนกว่านะครับแล้วก็มีความมีความเขียวแล้วกันมีความเขียวเหลืองเออเขียวเหลืองที่มากกว่า ขณะที่ Ring Jacket จะมีความส้มแดงที่มากกว่านะครับคนละโทนสีกันนะฮะถ้าเพื่อนเป็นคนที่ชื่นชอบสีที่เป็นสีน้ำตาลประมาณนี้นะครับน้ำตาลกลางที่ติดส้มติดแดงติดเหลืองมีให้เลือกหมดเลยนะครับจะเอา Ring Jacket ก็ได้ หรือว่าจะเอา บี เอ็น Taylor ก็ได้ ก็เป็นสูท casual ใส่สบายๆนะครับหล่อๆเลย ตัวผ้านะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็น Spence Bryson นะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็น Irish Linen ที่เป็นเอ่อ Industry Standard พอใส่ไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่าให้อาการผ้าที่สวยงามนะครับมีการยับเป็นปล้องที่ชัดเจนเนี่ยผมใส่แป๊บเดียวเองนะครับเห็นไหมว่าช่วงแขนก็เริ่มมีรอยยับเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับก็เป็น signature ของ Irish Linen เลยเป็นผ้าที่มีความ dry มีความแห้งก็เหมาะกับอะไรที่เป็นแบบ summer summer อากาศร้อนๆ casual สบายๆ งาน outdoor นะฮะตอบโจทย์หมดเลย เดี๋ยวไปดูตัวสุดท้ายกันนะครับ เป็นสูทแจ็คเก็ตสีกรมท่านะครับไปมาถึงตัวสุดท้ายครับ เป็นแจ็คเก็ตสูทสีกรมท่า ก็เป็นเฉดสีกรมที่เพื่อนๆหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันแล้วแหละนะครับ ถ้าเทียบเฉดสีความสว่างเนี่ยกรมท่าเฉดนี้จะเป็นกรมท่าที่อยู่กึ่งกลางนะฮะระหว่างตัวรีด้ารีด้าสว่างกว่า ตัวนี้มืดกว่ารีด้าแล้วก็มืดสุดจะเป็นตัว sport jacket ที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ด้วยความที่เป็นสูทผ้าลินิน ถึงแม้ว่าจะเป็นสีกรมท่าก็ตามฮะก็ยังเป็นสูทที่เป็น casual suit อยู่ดีนะครับ ใส่ไปงานไหนได้บ้างก็ผมแนะนำว่าเหมือนเดิมเลยว่า เป็นงานที่มีความ casual outdoor ดีกว่านะครับ ถ้าใส่ไปทำงานใน setting ที่ formal อาจจะเอบวกลบหน่อย จริงๆ ก็แนะนำเป็นผ้าวู sport jacket สีกรม หรือว่าสีมืดน่าจะเหมาะสมกว่า แล้วก็ปลอดภัยกว่านะครับ safe กว่า feel เป็นประมาณนี้ครับแจ็คเก็ตก็คือ fitting ทุกตัวเหมือนกันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้สูทผ้าลินินสีกรมก็จะ feel ประมาณนี้นะฮะถ้าให้ผมเลือกตัวที่ชอบที่สุดนะครับ ก็คงเป็นถ้าสูทก็คือสีตัวแรกเลยครับ สีมัทฉะ sage green อืม sport jacket ชอบสุดก็เป็นสีเขียวเหมือนกัน ก็ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็รีบเข้ามาดูกันนะครับยังไงของหมดก่อนแล้วช้าหมดอดนะครับ เหมือนเดิมตามสไตล์ผมให้ดูกางเกงเพิ่มนิดนึงครับ ตรงนี้เป็นกางเกงที่เข้าชุดกับตัวสูทลินินนะครับ ก็ detail เหมือนเดิมครับ ข้างๆก็จะเป็น side adjuster แบบนี้นะครับ เอวค่อนข้างสูงเลย เป็นจีบ สอง จีบ เป็น double reverse pleat จริงๆ เป็นสูทที่คุ้มราคามากครับ สามหมื่นหกพัน บาท มีไซส์เขียนตรงนี้ข้างๆ ห้าสิบสอง นะครับ ผมใส่ไซส์ห้าสิบสองเนาะ ถ้าเพื่อนๆลองกางเกงแล้วรู้สึกว่ามันแน่นไปเนี่ย ข้างหลังนะเขาเหลือผ้ามาให้ค่อนข้างเยอะนะ เนี่ยครับ ผมว่าขยายได้ประมาณแบบ สามนิ้วอ่ะเดี๋ยวต้อง double check กับทาง staff ก่อนนะว่าถ้าขยายเนี่ยมันจะเป็นรอยไหมนะฮะเพราะว่าผ้าลินินปกติถ้ายังไม่เคยใส่แล้วแล้วมาขยายเนี่ยจริงๆรอยอาจจะน้อยหรือไม่มีเลย แต่ว่าถ้าใส่ไปสักพักหนึ่งแล้วมาขยายทีหลังเนี่ยอาจจะเกิดรอยได้นะครับลองเช็คดูนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากใส่กันจริงๆเนี่ย มีผ้าเหลือให้ขยายช่วงเอวนะค่อนข้างเยอะสบายๆเลยงั้นถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเรา Signore Closet ด้วยนะครับในคลิปนี้ผมลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ